สวัสดีครับ และในวันนี้นะครับ เราก็อยู่กันในช่อง Sean1711 Gaming นะครับ และในวันนี้เรามาอยู่กันในร้านการ์ดนะครับ ก็จำ EP 1 ได้ไหมครับ นั่นแหละครับ ผมกลับมาสานฝันต่อร้านครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมเล่นไปถึงวันที่ 46 และเลเวล 27 แถมยังมีเงินเก็บ 14,310 ดอลลาร์ แถมในคอลเลกชันเนี่ย มีมูลค่ารวมถึง 41,076K ครับ 41.76K นะครับ ก็ประมาณ 41,760 เท่าไหร่ก็เขาไม่บอกครับ ซึ่งตอนนี้นะครับร้านค่อนข้างที่จะอยู่ตัวเลยนะครับ และในวันนี้ครับ เราจะมาถลุงเงินกับ Destiny Box พื้นฐานครับ แต่ก่อนอื่น ผมขอเคลียร์ก่อนครับ และในวันนี้ผมจะมาเปิด 100 ถึง 200 ฟองขึ้นอยู่กับระยะเวลาครับ ซองที่ 1 ครับ มีโอกาสแจ้งเตือนเป็น EX นะครับ เวลาขึ้นก็จะขึ้นแบบนี้เลย 81 ดอลลาร์ครับ ซองที่ 2 ครับ ติดิง ฟอยล์ครับ 14.2 ดอลลาร์ครับ ซึ่งอันนี้คือปลดล็อกไปไกลแล้วนะครับ ซองที่ 3 ครับ ซองที่ 4 ครับ ถ้าไม่มีอะไรแจ้งเตือนนะครับ ผมจะกดไปเรื่อยๆเลยนะครับ ถ้ามีแจ้งเตือนเนี่ย ผมก็จะค่อยๆเปิดนะครับ เปิดไปเรื่อยๆเลย ซองที่ 6 ครับ ซึ่ง1 box เนี่ย มี 8 ซองนะครับ 7 ครับ ปิดร้านก่อน ไปครับ ส่วนซองสุดท้าย ซองที่ 8 ยังไม่มีตี้ดิงเหมือนเดิมครับ ปะ box ที่ 2 ครับ หมดร้านแล้ว <laughs> ซึ่งคลิปนี้นะครับ ผมจะมาเปิดแต่ซองม่วง และเปิดแต่กล่องครับ นั่นแหละครับ เพราะมันขายได้ด้วยนะครับ ก็จะให้พนักงานทำงานไม่ต้องลำบากมากนะครับ ไปครับ ซองที่ 9 ครับ โอ้โห สามตี้ดิง ปึ๊บ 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 มาแล้วครับ หนึ่งตี้ดิง 83 ดอลลาร์ครับ แล้วก็อีก 70 ดอลลาร์ ขออนุญาตเปิดเสียงนะครับ เพื่ออรรถรสในการเล่นที่เต็มเปี่ยมครับ มาเลยครับ ฟอยล์ EX ครับ ซองที่ 3 ครับ ซองที่ 4 นะครับ Full Art ครับ Full Art Full Art การ์ดครับ 332 ดอลลาร์แตกเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังเข้าสู่แพ็คที่ 14 ครับ ฟอยครับ 81 ดอลลาร์ครับ ต่อมานะครับ ตอนนี้นะครับก็คือจะเปิดร้านไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอพนักงาน เดี๋ยวผมจะสั่งของนะครับ แล้วก็ให้พนักงานเนี่ยมาเติมสต็อกให้นะครับ กดออเดอร์ครับคลิปนี้เนี่ยเปิดเป็นซองเป็นกล่องนี้ไปก่อนนะครับ ซื้อมาได้ทีละ10กล่องอ่ะเดี๋ยวผมช่วยพนักงานสต็อกหน่อยครับ แล้วก็จะเปิด ตอนนี้นะครับผมก็จัดร้านนะครับ ร้านก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีเป็นโซนกั้นๆนะครับ พยายามทำให้พื้นที่เนี่ย ถูกใช้คุ้มค่ามากที่สุดครับ ไปครับซองที่8คูณ2เป็น16ซองที่17ครับ ซองที่18ครับ แป๊บเดียวเองนะครับ ไปครับผม ซองที่19ครับ ซองที่20ครับ ฟอยครับ 16.2 ดอลลาร์ครับ ซองที่21นะครับ เป็น EX card ครับ ซองที่12ครับ 22 นะครับ ขออภัย ซองที่23 มี2แจ้งเตือนฟอยแล้วก็ EX ครับ นี่เป็นฟอยนะครับ ส่วนนี้เป็น EX ซองที่24 แล้วนะครับ เป็นฟอย 16.6 ครับ ผมจะมาหยิบแล้วมาเปิดต่อเลยนะครับอ่ะซองที่25 ครับ เปิดไปเลยนะครับ อาจจะเปิดคลิปนี้อาจจะเปิด100ถึง200แพ็ค26 ครับ แป๊บเดียวนะครับ 26 27 ครับ ถ้าไม่ขึ้นแจ้งเตือนผมก็จะกดไปเรื่อยๆนะครับซองที่28 ครับแต่แจ้ง foil art ครับ นี่เลยนะครับวิญญาณต้นไม้ซองที่29 ครับ เป็นฟอยล์71 ดอลลาร์โอเคนะครับ ซองที่30 ครับ ไปเลยครับ ซองที่31 ครับ ต่อกันในบล็อกที่ 4 นะครับ 33 นะครับ ไปครับ เออลืมเปิดเสียงครับ แล้วก็เมื่อกี้เน็ตหลุดนะครับ 34ครับ มาเลยครับ ฟอย 70 ดอลลาร์ครับผม 35ครับ ฟอยเลยครับ 67 ดอลลาร์ครับ ซองที่ 36ครับ 37ครับผม 38ครับ 39ครับ เงียบมากเลยนะครับ 40ครับผม ฟอยครับ 13.6 ดอลลาร์ครับ อ่ะต่อมานะครับอีก box หนึ่ง41ครับผม อ่ะ เปิดไปเรื่อยๆนะครับ ต่อจากนี้ผมจะไม่นับแล้วนะครับ โอ้ โอ้ ไปครับผม เปิดไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามีแจ้งเตือนนะผมจะค่อยๆเปิดนะครับ มาเลยครับ เป็นฟอยล์นะครับ ผู้พิทักษ์ป่าไม้ครับ ฟอยล์2ใบเลยครับ ใบที่1ครับ และใบที่2ครับผม สุดท้ายของกล่องแล้วนะครับ ตอนนี้เราเปิดไป6 7 6กล่องแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็จะ สั่ง มาอีกแล้วครับ สั่งมา10ครับผม อ่ะซึ่ง ตอนนี้เนี่ยผมกดเพลินมากนะครับ คือตอนนี้เนี่ยแค่ต้องการแค่อย่างเดียวนะครับ ก็คือ เปิดได้แบบ Ghost Rare สักหนึ่งใบนะครับ ซึ่งแค่ Ghost Rare หนึ่งใบก็ ฮิวได้แล้วครับฮิวEX ครับ EX card ไม่มีอะไรนะครับ เปิดต่อเลยครับ เปิดไปอีกครับ ฟอยล์ครับ รอบนี้เป็นฟอยล์68 ดอลลาร์ครับ เปิดไปอีกครับ อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ skip เลย นี่ก็ไม่มีอะไรนะครับ สุดท้ายครับ เป็นฟอยล์นะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าระบบนี้มันดีนะครับ ตรงที่ว่าแบบเราอ่ะควรที่จะรู้ก่อนเปิดนะครับ แบบบางทีแพ็คไหนดีๆ ก็จะได้แบบเตรียมตัวไว้นะครับเผื่อแบบบางทีเผลอกดนะครับอาจจะแบบพลาดโอกาสที่ได้การ์ดนะครับ เพราะว่าถ้าขึ้นอย่างนี้สมมุติได้เป็นแบบ full card นะครับ เราก็จะแบบรู้ก่อนเลยนะครับ EX card ครับ อยากได้เป็น full art นะครับ ไม่ก็ Ghost นะครับ ก็โอกาสน้อยมากนะครับ เปิดมาพันกว่าซอง <laughs> เปิดมาพันกว่าซอง ผมได้ Ghost rare แค่3ใบนะครับ แล้วได้วันนี้ด้วยนะ นะครับก็คือก่อนที่จะอัดเนี่ย เปิดประมาณ400กว่าซองนะครับ แล้วก็เปิดได้3ตัวครับ แต่ก็ตอนนั้นเพิ่มโชคอะไรนะครับ ก็คือเพิ่มสุดไปเลยนะครับ EX card ครับ ฟอยครับผม177 ดอลลาร์ วันที่49เลยครับ ฟอยล์ครับผม ตอนนี้นะครับ EXP ขึ้นรัวๆเลยนะครับ ได้เป็นฟอยล์ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าผมเปิดได้ การ์ดได้ rare เนี่ย มันก็จะขึ้น EXP ให้นะครับ นี่ได้บวก320 ซึ่ง ดีมากๆนะครับอ่ะตอนนี้เนี่ยทำ quest นะครับ ก็จะมีเป็นโชค ตอนนี้นะครับผม 2,000 การ์ด ผมเปิดไป 1,340 กว่าใบแล้วครับ โอ้ย <laughs> แค่วันนี้วันเดียวก็เปิดไปรวมๆนะครับ ตอนนี้ประมาณ500-600 แพ็คเรียบร้อยแล้วครับ อุ้ยยังไม่ได้ full card เลย full card ได้แค่ใบเดียวนะครับ ซึ่ง rate ออกยากครับ ฟอยสองใบ เหมือนจะต้องให้เล่นไปนานๆก่อนนะครับ แล้วถึงมันจะออกง่ายขึ้นนะครับ320ครับ ฟาร์มเลเวลแบบเร็วมากๆนะครับสูตรนี้ บวกอีก นะครับ ลูกค้าก็แคชเชียร์ก็ทำงานนะครับ ส่วนพนักงานก็เติมของ ไปครับผม 11.63 สั่งของเพิ่มครับผม เปิดครับ เปิดไปเรื่อยๆนะครับ ชิวๆ ตอนนี้ก็ประมาณ 60-70 ซองแล้วนะครับ ก็เปิดไปเยอะแล้วนะ น่าจะ 80-90 ได้แล้วก็ ถึงอยู่นะ ยังไม่ได้ ได้แค่ full card ใบเดียวครับ แล้วก็ได้แต่ฟอยล์แล้วก็ EX นะครับ แล้วก็ เงียบนะครับ อย่างนี้ก็เงียบมากเลย โอ้ยเงียบมากเลย เหมือนเป็นกล่องนะครับ ถ้าแบบกล่องไหนดีก็จะมีโอกาสได้ อ้าว เดินตัดหน้าเรียบร้อย หยิบมา ไปครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โห 6-7 แพ็คต่อกันแล้วนะเนี่ยที่แบบไม่มีที่หนึ่งมาเลยครับ อุ้ยได้เป็นฟอยล์ครับ ฟอยล์นี่คือจบเลยนะครับ ฟอยล์นี่จบเลย ฟอยล์จบเลยครับ ถ้าเป็นฟอยล์คือจบ เพราะว่าน่าจะเป็นราคาที่ถูกที่สุดแล้วนะครับ ส่วน EX ก็ประมาณ 40-50 ขึ้นไปนะครับ 17 ดอล แต่ถ้าดีๆก็ผมก็ไม่ได้บอกนะครับว่ามันราคาไม่แพงแต่ว่า การ์ดที่ราคาแพงๆเนี่ย น้อยมากๆครับ ฟอยล์อีกแล้ว นี่ครับอุ้ย87 ดอลลาร์ นี่แหละครับที่ผมบอกว่า ค่อนข้างที่จะเกลือนะครับ เพราะว่า ต้องใช้ดวงจริงๆนะครับ ฟอยล์เยอะ15 ดอลครับ ฟอยล์ครับ315ครับ เป็น foil gold นะครับ315 ดอล หุยติดโกแล้วที่แพงเลยครับ foil basic card นะครับ นี่เป็น basic card นะครับ ไม่ใช่ gold basic card ครับ ตอนนี้พอจะจับทางได้แล้วนะครับ First card ครับ First card น่าจะราคาแพง นี่ครับ อันนี้ธรรมดา ส่วนมันมีใบหนึ่ง first class ก็จะ67 ดอลนะครับ เริ่มไม่เงียบแล้วครับ อุ้ยพนักงานเครียดทำงานช้าเนี่ย15 วิ อุ้ยหมดนี้1 นาทีเนี่ยกว่าคิดเสร็จ ผมคิดเองประมาณ20 วิเสร็จแล้ว first card อีกแล้วครับ นี่ครับ แล้วก็93 ดอลลาร์ครับ อุ้ย EXP เด้งเร็วมากครับ ไปครับ คลิปนี้สัก 120 ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ100แพ็คได้แล้วนะครับ เอาเวลา20 130เดี๋ยวผมแถมให้นะครับ แต่ถ้ามีแบบคุณผู้ชมที่สังเกตนะครับ ก็คอมเมนต์ได้หน่อยนะครับว่า ผมเนี่ยเปิดไปกี่แพ็คนะครับ ก็ ถ้าใครอยากนับก็นับได้เลยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เปิดเร็วอยู่แล้วนะครับ ค่อยๆเปิด เพราะว่าแพ็คหนึ่งก็ใช้เวลานะครับ ไปครับ ช่วงนี้ก็กลับไปเงียบเหมือนเดิมแล้วนะครับ ก็ วิเปิดเด้ง320ครับ มาเลยครับ เป็นฟอยล์นะครับ foil basic card ครับ18 ดอลลาร์ ขอบคุณครับ ประมาณอีก3 4เดี๋ยวผมให้4บล็อกนะครับ ก็ประมาณ32 ใบนะครับ ก็ เป็นจำนวนที่เยอะนะครับ เปิดเลย ไปครับ เปิดไปอีก โอ้โหไม่มีแจ้งเตือนเลย หมดไปแล้วครับ มาขึ้นสู่วันนี้50ครับผม ฟอยครับ14 ดอลลาร์ ฟอยแล้วหูยฟอยติดกันเยอะมาก หูยเงียบมากเลย EX หน่อยก็ได้ หูยไม่ยอมปล่อยเลทนะครับ อ่ะ3 กล่องครับ โกครับ โอ้โหอันนี้แพงครับ300 กว่าดอล405 ดอลลาร์ครับ เป็น โกนะครับ เป็นฟอยล์โกก็จะขอบเป็นสีทองนะครับ แล้วก็ราคาแพงมากๆ อุ้ยจะเลเวล 28 แล้วครับ ฟอยโกยนะครับ 300 ดอลครับ เนี่ยแหละครับ 350 ดอล ฟอยดีตรง level up เรียบร้อยครับ EX มาแล้วครับ Huge Phoenix นี่ครับ Phoenix ขนาดยักษ์ EX เสียครับ C Blue King ครับ นี่เลย 81 ดอลลาร์ราคาแพงมากเลยครับ สองกล่องเลยครับ เหลือกล่อง เดี๋ยวผมเปิดสองกล่องนะครับ แถมให้นิดนึง เป็น foil basic card ครับ รอบนี้ 12.6 ดอลลาร์ครับ foil basic card ครับ Huge Phoenix โอ้โหเป็น foil basic card เดียวครับ Flame Dragon ไปครับ โอ้โหเลเวลเด้งมาก391นะครับ EX ครับ Rhino 89 ดอลลาร์ครับ หยิบมาครับ แล้วเปิด สุดท้ายแล้วนะครับ แพ็คที่ 1 ครับ แพ็คที่ 2 ครับ foil basic card ครับ แพ็คที่ 3 ครับ เป็น foil first card กับ foil basic card ครับ foil basic card foil first card ครับ แพ็คที่ 4 ครับ แพ็คที่ 5 ครับ foil silver อันนี้ก็โอเคนะครับ 200 ดอลแพ็คที่ 6 ครับ แพ็คที่ 7 ครับ EX card ครับ Rainbow Triumph Dragon 70 ดอลลาร์ สุดท้ายครับ ได้เป็น Foil First Card Tree Sprint เรียบร้อยครับ อ่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ แล้วก็ถ้ายอดวิวเอาสัก 150 นะครับ เดี๋ยวผมมาเปิดให้ ครั้งต่อมานะครับ จะเป็นอันนี้เลยครับ Destiny Box พื้นฐาน ราคา 10,000 ดอลลาร์ ค่า license นะครับ ค่า license นะครับ เป็นค่าลิขสิทธิ์อ่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ